ปิดการแจ้งเตือน V App Store ยังไง การแจ้งเตือนจะได้ไม่กวนใจเราอีก ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปิดการแจ้งเตือน V App Store กัน ซึ่งหลายคนก็อาจจะงงนะคะทุกคนว่า V App Store เนี่ยคือแอปอะไร แอปนี้นะจะเป็นแอปที่มากับตัวเครื่องของทุกเครื่องเลย ซึ่งพูดง่ายๆก็เป็นแอป Store Play Store ของเครื่องนั่นแหละค่ะทุกคนที่มีให้กับเครื่องมือถือของเราไม่สามารถถอนการติดตั้งออกได้นะคะ ซึ่งหน้าตาของเจ้าตัวแอปก็จะเป็นหน้าตาแอปแบบนี้ ใครใช้ Oppo ก็มีเหมือนกันนะคะทุกคน ซึ่ง App Store แบบนี้เนี่ยจะมีการแจ้งเตือนบ่อยมากๆเลย การแจ้งเตือนเยอะกว่าเฟซเราอีกนะ เพราะฉะนั้นวิธีการปิดก็ให้เราเข้ามาที่แอปค่ะทุกคน จากนั้นเราจะอยู่หน้าแรกนะคะ สังเกตจากด้านล่างตัวนี้ ทีนี้ให้เรากดมาที่คำว่าจัดการ และไปที่ฟันเฟืองมุมบนขวามือ เราจะได้หน้าการตั้งค่าให้เรากดไปที่การแจ้งเตือนและการอัปเดต ให้ทุกคนกดปิดคำว่าการแจ้งเตือนค่ะ หัวข้อนี้นะคะ เห็นไหมตัวนี้จะเปิดอยู่ให้เรากดปิด โอเค เพียงเท่านี้นะคะ การแจ้งเตือนของแอป V App Store เนี่ย ก็จะไม่มากวนใจเราอีก สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ